จังหวัดอุทัยธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนสวมบทพระอภัยมณีเป่าแตรแห่ขบวนคณะครู สวมบทนางยักษ์ อีแก้วหน้าม้า เข้าโรงเรียนเซอร์ไพรส์เด็กนักเรียน โห่หิ้วกันลั่นโรงเรียน ไม่คิดว่าครูจะกล้า มีอีกหลายตัวละครในวันสุนทรภู่เพื่อเด็กนักเรียน เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่โรงเรียนลานสักวิทยาหมู่ที่หนึ่ง ตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เนื่องในวันสุนทรภู่ ได้พบกับนายอนุพงศ์ มั่นพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนลานสักวิทยา พร้อมรองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ซึ่งต่างคนก็ต่างเซอร์ไพรส์ ไม่คิดว่าคณะครูจะกล้าแต่งตัว สวมบทละครมากัน แทบจำกันไม่ได้เลยว่าเป็นอาจารย์ ส่วนในตัวละครก็มีผู้อำนวยการรับบทเป็นพระอภัยมณี รองผู้อำนวยการรับบทเป็นอีแก้วหน้าม้า นางยักษ์สองร่าง รวมถึงเจ้าเงาะสินสมุทร และอีกหลายตัวละครที่ทางโรงเรียนนั้นจัดเต็ม เพื่อเด็กนักเรียนให้เข้าถึงวันสุนทรภู่ เรื่องราววรรณคดีไทยหลายเรื่อง ส่วนบรรยากาศภายในงานก่อนที่คณะผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูเปิดตัวด้วยการเป่าแตรแห่ขบวนทางเข้า เข้ามาในโรงเรียนพร้อมนางยักษ์แกว่งกระบองจะตีพระอภัยมณีให้เหมือนบทบาทแต่ละตัวละคร ส่วนอีแก้วหน้าม้าวิ่งไปมาดีดเป็นม้าดีดกะโหลกต้อนรับเด็กนักเรียนในช่วงเช้า และช่วงใกล้เริ่มงาน ระหว่างเด็กนักเรียนนั่งรอ ตัวละครทุกตัวละครได้เข้ามาในเวทีแล้ว เหลือเพียงแต่อีแก้วหน้าม้าที่ยังไม่มา สุดท้ายอีแก้วหน้าม้าได้เต้นม้าดีดกะโหลกมาแต่ไกล มาจากสนามหญ้าผ่ากลางวงเด็กนักเรียนไป เพื่อเซอร์ไพรส์เด็กนักเรียนในชั้น ท่ามกลางเสียงเด็กนักเรียนโห่ดังลั่น ถึงกับอึ้งไม่คิดว่าครูจะกล้าแต่งบทละครนี้ บรรยากาศอย่างสนุกสนาน ส่วนกิจกรรมภายในงานก็จะมีการแข่งขันตอบคำถามในเรื่องราวในวรรณคดีสุนทรภู่แต่ละเรื่อง รวมถึงให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบ และเรียนรู้อย่างมีความสุข ประกอบด้วยกิจกรรมการจัดป้ายนิทรรศการ ประกวดวาดภาพระบายสี และการอ่านทำนองเสนาะการประกวดร้องเพลง คำมั่นสัญญา และการประกวดแต่งกายเลียนแบบตัวละครในวรรณคดีไทย พร้อมมอบของรางวัลดังกล่าว
โอ้ปรบไม่เห็นมีเสียงปรบมือเลย อ้าวไม่ใช่นางยักษ์ธรรมดามาเนี่ย โน้นไปใส่ทางโน้น ใครวะ อ้าวไม่ใช่นางยักษ์ธรรมดา นะเมาอะไรมาเนี่ย
อันคุณช้างคุณ
นะครับ ภาคพิสดารอีกต่างหาก
วันนี้รับบทเป็นอะไรคะอาจารย์
ผีเสื้อสมุทรค่ะ
วันนี้รับบทเป็นอะไรลูก เงาะป่าใช่ไหม
หนึ่งสองสาม เปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่ต่อยอดความรู้ได้อย่างสร้างสรรค์ และขอบใจ
ความเป็นมา ชีวิต
ภาวินี ศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน